เป็นไปได้จริงหรือคะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงดับขันธปรินิพพานไปก่อนหน้าการกำเนิดของกรุงศรีอยุธยา นานนับพันปี จะทรงล่วงรู้หรือตรัสถึงการมาจุติของมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงกอบกู้เอกราชของแผ่นดินสยามเอาไว้ได้ คำถามนี้มันเป็นคำถามที่ท้าทายความเชื่อ และชวนให้เราขบคิดอย่างมากเลยใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา แต่ในวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่านิทาน หรือเรื่องเล่าปรัมปรา แต่เราจะพาทุกท่านไปถอดรหัสความจริงที่ซ่อนอยู่ ผ่านหลักธรรมคำสอนอันลึกซึ้งของพระพุทธองค์ ที่จะทำให้คุณต้องมองเรื่องนี้ในมุมมองใหม่ ที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็นมา และคำตอบที่คุณจะได้ฟัง อาจจะน่าทึ่งยิ่งกว่าการพยากรณ์แบบตรงไปตรงมาเสียอีกค่ะ ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกันแบบเจาะลึก เราต้องมาวางรากฐานทำความเข้าใจในหัวใจสำคัญเรื่องหนึ่งก่อนค่ะ ซึ่งเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดที่จะไขความลับทั้งหมดในวันนี้ กุญแจดอกนั้นก็คือความเข้าใจในเรื่องของจิตตามหลักพระพุทธศาสนานั่นเอง ในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในหมวดของพระอภิธรรม ที่เปรียบเสมือนกับวิทยาศาสตร์ทางจิตขั้นสูง ได้อธิบายเอาไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า จิตของเรานั้นมันเป็นสิ่งที่เกิดดับ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เร็วมาก เร็วจนเราตามไม่ทัน แต่ที่สำคัญที่สุดคือ กระแสของจิตมันไม่เคยดับสูญไปอย่างแท้จริง ลองนึกภาพตามนะคะ นึกถึงสายน้ำในแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่เคยหยุดนิ่ง น้ำหยดเก่าไหลผ่านไป น้ำหยดใหม่ก็เข้ามาแทนที่ แต่ความเป็นแม่น้ำนั้นยังคงอยู่ จิตของเราก็เป็นแบบนั้นล่ะค่ะ มันคือสันตติหรือความสืบเนื่อง เมื่อร่างกายนี้แตกดับไป หรือที่เราเรียกว่าความตาย กระแสจิตดวงสุดท้ายที่เรียกว่าจุติจิตดับลง มันไม่ได้หายไปไหนเลย แต่มันจะส่งต่อพลังงานทั้งหมด ทั้งบุญและบาปที่สั่งสมมา ไปก่อเกิดเป็นจิตดวงใหม่ทันที ที่เรียกว่าปฏิสนธิจิตในภพภูมิใหม่
มันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นทันที ไม่มีช่องว่าง ไม่มีการเว้นวรรค ไม่มีดวงจิตที่ล่องลอย เป็นวิญญาณเคว้งคว้าง อย่างที่หลายคนเข้าใจผิด แต่มันคือการส่งต่อ เหมือนการจุดเทียนเล่มต่อเล่มนั่นเองค่ะ ไฟจากเทียนเล่มเก่า ส่งต่อไปยังไส้เทียนของเทียนเล่มใหม่ แล้วไฟที่เทียนเล่มเก่าก็ดับลง แต่เปลวไฟนั้นได้สืบต่อไปแล้วในเทียนเล่มใหม่ หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดที่ยืนยันเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดและความต่อเนื่องของกระแสจิตนี้ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองในคืนที่พระองค์ทรงตรัสรู้พระองค์ได้ทรงบรรลุญาณที่เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณซึ่งก็คือความสามารถในการระลึกชาติได้นั่นเองค่ะ แล้วพระองค์ทรงระลึกได้แค่ไหนไม่ใช่แค่หนึ่งชาติสองชาติหรือสิบชาติแต่พระองค์ทรงระลึกย้อนกลับไปได้เป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติจนกระทั่งเป็นกัปเป็นอสงไขยยาวนานจนนับประมาณไม่ได้พระองค์ทรงเห็นหมดเลยค่ะว่าในแต่ละภพแต่ละชาติที่ผ่านมานั้นพระองค์เคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างเคยมีชื่อว่าอะไรอยู่ในตระกูลไหนเคยทำกรรมดีกรรมชั่วอะไรไว้แล้วผลของกรรมนั้นมันส่งผลต่อเนื่องมาถึงชาติปัจจุบันได้อย่างไร การระลึกชาติได้ของพระพุทธองค์นี่แหละค่ะคือการยืนยันด้วยพระปัญญาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์เองว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีอยู่จริงและดวงจิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมถึงตัวเราทุกคนด้วยได้เดินทางท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนี้มาอย่างยาวนานเหลือเกินนานจนเราจำไม่ได้นานจนเราหลงลืมไปแล้วว่าเราเคยเป็นอะไรมาบ้าง ดังนั้นรากฐานแรกที่เราต้องปักลงไปให้แน่นเลยก็คือดวงจิตไม่เคยดับสูญแต่มันจะเดินทางต่อไปตามแรงเหวี่ยงของกรรมที่ได้กระทำไว้นี่คือกฎธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและนำมาบอกสอนแก่พวกเราค่ะ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้วว่าดวงจิตนั้นสามารถเดินทางข้ามภพข้ามชาติได้และการกระทำในอดีตย่อมส่งผลถึงปัจจุบันและอนาคตคำถามสำคัญก็ย้อนกลับมาที่หัวข้อของเราในวันนี้ค่ะ แล้วดวงจิตพระนเรศวรล่ะพระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงดวงจิตดวงนี้ที่จะมาจุติเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตไว้อย่างไร
ต้องตอบตามความเป็นจริงก่อนเลยนะคะว่าถ้าเราไปเปิดอ่านในพระไตรปิฎกเราจะไม่มีทางพบข้อความที่เขียนว่า ในอนาคตอีก สองพัน ปีข้างหน้าจะมีบุคคลชื่อพระนเรศวรมาประสูติในดินแดนสุวรรณภูมิแบบนี้ไม่มีแน่นอนค่ะเพราะนั่นไม่ใช่แนวทางการสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้มาทำนายทายทักเป็นรายบุคคลแบบนั้น แต่สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้มันลึกซึ้งและยิ่งใหญ่กว่านั้นมากพระองค์ไม่ได้ให้ชื่อแต่พระองค์ได้ให้พิมพ์เขียวหรือสูตรสำเร็จของการกำเนิดบุคคลผู้มีบุญญาธิการสูงหรือที่เรียกว่ามหาบุรุษเอาไว้ พระองค์ทรงชี้ให้เห็นถึงเหตุที่จะนำไปสู่ผลอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการสั่งสมคุณงามความดี หรือที่เราเรียกว่าการบำเพ็ญบารมีนั่นเองค่ะ ลองคิดตามดูนะคะ การที่คนคนหนึ่งจะได้เกิดมาเป็นถึงพระมหากษัตริย์ ที่ไม่ใช่มหากษัตริย์ธรรมดา แต่เป็นมหาราช เป็นที่รัก เป็นที่เคารพเทิดทูนของคนทั้งแผ่นดิน เป็นผู้กอบกู้อิสรภาพ ปกป้องบ้านเมืองให้รอดพ้นจากภัยสงคราม คุณคิดว่าคนคนนั้นจะต้องสั่งสมคุณงามความดีมามากมายมหาศาลขนาดไหน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่โชคช่วย แต่มันคือผลลัพธ์ของการกระทำที่สั่งสมมาแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน แล้วพิมพ์เขียวหรือสูตรสำเร็จที่ว่านี้คืออะไร คำตอบก็คือ ทศบารมีหรือบารมีสิบประการนั่นเองค่ะ ทศบารมีคือคุณธรรมความดีสิบอย่างที่ดวงจิตที่ปรารถนาความประเสริฐ ปรารถนาการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ หรือแม้กระทั่งปรารถนาการเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต จะต้องสั่งสมและบำเพ็ญให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ มันเปรียบเสมือนกับหลักสูตร หรือเส้นทางที่ชัดเจน ที่จะยกระดับจิตใจให้สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนมีพลังอำนาจแห่งความดีมหาศาล ที่จะดลบันดาลให้ทุกสิ่งที่ปรารถนาเพื่อส่วนรวมนั้นสำเร็จได้ เรามาดูกันคร่าวๆนะคะ ว่าบารมีทั้งสิบประการนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่ง ทานบารมี คือการให้การสละ ไม่ใช่แค่สละทรัพย์สินเงินทอง แต่คือการสละความสุขสบายส่วนตัว สละเวลา สละกำลังกาย และที่สุดคือการสละได้แม้กระทั่งชีวิตเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น สอง ศีลบารมี คือการรักษากายและวาจาให้เป็นปกติ ไม่เบียดเบียนใคร เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้จิตใจสงบและมีพลัง สาม เนกขัมมะบารมี คือการออกจากกามคุณ การสละความสุขทางโลกี ความตั้งใจมั่นที่จะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความสุขส่วนตัว สี่ ปัญญาบารมี คือความรอบรู้ การเข้าใจในเหตุและผล ไม่ใช่แค่ความฉลาดทางโลก แต่คือปัญญาที่มองทะลุไปถึงสัจธรรมความจริง ห้า วิริยะบารมี คือความเพียรพยายามอย่างไม่ย่อท้อ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคที่หนักหนาสาหัสแค่ไหน ก็จะลุกขึ้นสู้ต่อไปจนกว่าจะสำเร็จ หก ขันติบารมี คือความอดทนอดกลั้น ทั้งต่อความยากลำบากทางกาย และอดทนต่อคำดูถูกเหยียดหยาม หรือความไม่เข้าใจของคนอื่น เจ็ด สัจจะบารมี คือความจริงใจ ความซื่อตรง ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อพูดคำไหน ต้องเป็นคำนั้น แปด อธิษฐานบารมี คือความตั้งใจที่แน่วแน่ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึง ไม่วอกแวกไปกับสิ่งอื่น เก้า เมตตาบารมี คือความรัก ความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงโดยไม่มีประมาณ อยากให้ทุกคนมีความสุข พ้นจากความทุกข์ สิบ อุเบกขาบารมี คือการวางใจเป็นกลาง มีสติมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับคำสรรเสริญหรือคำนินทา ไม่ยินดีเมื่อได้ ไม่เสียใจเมื่อสูญเสีย สามารถตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆได้อย่างเที่ยงธรรม บารมีทั้งสิบประการนี้เองค่ะ คือรหัสพันธุกรรมทางจิตวิญญาณ ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ ว่าใครก็ตามที่เพาะบ่ม สั่งสมคุณธรรมเหล่านี้ไว้ในกระแสจิตของตนเองอย่างต่อเนื่องยาวนาน ดวงจิตดวงนั้นก็จะกลายเป็นดวงจิตที่มีศักยภาพ ที่จะจุติลงมาเป็นมหาบุรุษ เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ได้ เอาละค่ะ เมื่อเรามีพิมพ์เขียวหรือ checklist ทั้งสิบข้อนี้อยู่ในมือแล้ว ทีนี้ล่ะค่ะ เราจะลองนำพิมพ์เขียวนี้ไปทาบลงบนพระราชประวัติ และพระราชจริยวัตรของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกัน แล้วเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยค่ะว่าทำไมดวงจิตดวงนี้จึงคู่ควรกับการเป็นมหาราชผู้กอบกู้แผ่นดิน
ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์พระราชจริยวัตรและคุณธรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกันค่ะ แล้วเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ประการแรกเลยคือวิริยะบารมีและขันติบารมีที่สูงส่งอย่างยิ่ง ความเพียรพยายามและความอดทนอดกลั้น ลองนึกภาพตามนะคะ พระองค์ทรงต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดีตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ต้องอดทน อดกลั้น เก็บซ่อนความรู้สึก เรียนรู้ยุทธวิธีของศัตรู เพื่อรอวันเวลาที่จะกลับมากอบกู้บ้านเมือง นี่คือความอดทนที่คนธรรมดาทำไม่ได้ ต้องเป็นผู้ที่มีขันติบารมีที่แก่กล้าเท่านั้น เมื่อกลับมาแล้ว พระองค์ก็ทรงใช้พระชนชีพส่วนใหญ่อยู่บนหลังช้าง หลังม้า อยู่กลางสนามรบ ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ภยันตรายรอบด้าน เพื่อรวบรวมบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่น นี่คือวิริยะบารมี ความเพียรที่ไม่เคยย่อท้อ
ประการที่สองคือสัจจะบารมี ความจริงจัง ความตั้งใจมั่น เหตุการณ์ที่ชัดเจนที่สุดก็คือ การหลั่งน้ำทักษิโณทก ประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลง นั่นไม่ใช่แค่การพูด แต่มันคือคำสัตย์ปฏิญาณที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ว่านับจากนี้ไป แผ่นดินสยามจะไม่ยอมเป็นทาสของใครอีกต่อไป คำพูดนั้นมันเต็มไปด้วยพลังแห่งสัจจะบารมีที่ทำให้เหล่าทหารและไพร่ฟ้ามีกำลังใจที่จะลุกขึ้นสู้ ประการที่สามซึ่งสำคัญอย่างยิ่งคืออธิษฐานบารมีและเมตตาบารมี อธิษฐานบารมีคือความตั้งใจมั่นที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จให้จงได้ เป้าหมายของพระองค์ไม่ใช่เพื่อความสุขสบายส่วนตัว ไม่ใช่เพื่อราชสมบัติ แต่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่คือ เอกราชของชาติและความผาสุกของอนาราษฎร นี่คือสิ่งที่ขับเคลื่อนพระองค์ และมันเกิดมาจากพื้นฐานของเมตตาบารมี คือความรัก ความปรารถนาดีที่มีต่อคนทั้งแผ่นดิน อยากให้ทุกคนได้อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ต้องถูกกดขี่ข่มเหง และประการสุดท้ายที่เราเห็นได้ชัดเจนที่สุด คือทานบารมี ในระดับที่เรียกว่า อุปบารมี หรือปรมัตถบารมี ทานในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การให้เงินทองสิ่งของ แต่พระองค์ทรงสละได้แม้กระทั่งพระวรกาย และพระชนชีพของพระองค์เอง เพื่อปกป้องแผ่นดิน การทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา นั่นคือการเอาชีวิตเข้าแลก เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำเพื่อคนอื่นได้ เห็นไหมคะว่า คุณธรรมทุกข้อที่กล่าวมานี้ ไม่ว่าจะเป็นความเพียร ความอดทน ความซื่อสัตย์ ความตั้งใจมั่น ความเมตตา และการเสียสละ ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบของการบำเพ็ญบารมี ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น นี่ไม่ใช่คุณสมบัติของคนธรรมดาทั่วไป แต่เป็นคุณสมบัติของดวงจิตที่ถูกฝึกฝน ขัดเกลา และสั่งสมคุณงามความดีเหล่านี้มาแล้วอย่างยาวนาน ข้ามภพ ข้ามชาติ ดังนั้นแม้พระพุทธเจ้าจะไม่ได้ตรัสชื่อพระนเรศวรออกมาโดยตรง แต่พระองค์ได้ทรงวางหลักการที่เป็นสากลเอาไว้แล้วว่า บุคคลใดก็ตามที่สั่งสมบารมีเหล่านี้จนแก่กล้าจนเต็มเปี่ยม บุคคลนั้นย่อมมีพลังบุญมหาศาลที่จะส่งผลให้ได้เกิดมาในสถานะที่สูงส่ง เพื่อสร้างคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้กับมหาชนได้ และนี่ก็คือจุดที่สำคัญที่สุด จุดที่เป็นไคลแม็กซ์และเป็นการถอดรหัสที่แท้จริงของเรื่องราวในวันนี้ค่ะ หลายคนอาจจะคาดหวังว่าการถอดรหัสคือการไปหาข้อความในคัมภีร์ที่ระบุชื่อพระองค์ท่าน แต่ความจริงแล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นมาก การถอดรหัสที่แท้จริงไม่ใช่การหาคำพยากรณ์ถึงบุคคล แต่คือการทำความเข้าใจในสัจธรรมแห่งกฎแห่งกรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ไม่ใช่คำทำนาย แต่คือการประกาศความจริงอันเป็นสากลของจักรวาลนี้ ว่าด้วยเรื่องเหตุและผล พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การกำเนิดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ไม่ใช่คำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้า แต่การมีอยู่ของพระองค์ท่าน คือข้อพิสูจน์ที่มีชีวิตที่ยืนยันว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องกฎแห่งกรรม และการสั่งสมบารมีนั้นเป็นความจริงแท้ที่ไม่เคยผิดเพี้ยน
มันคือการยืนยันว่ากฎแห่งกรรมนั้นทำงานอย่างเที่ยงตรง ดวงจิตดวงหนึ่งที่ได้ตั้งปณิธานอันยิ่งใหญ่ ที่ได้บำเพ็ญบารมี สั่งสมคุณธรรมแห่งความกล้าหาญ ความเสียสละ ความรักชาติบ้านเมือง มาอย่างต่อเนื่อง ยาวนานนับภพนับชาติ เมื่อบารมีนั้นสั่งสมมาจนได้ที่จนเต็มเปี่ยม กฎแห่งกรรมก็จะจัดสรรอย่างเที่ยงธรรมที่สุด ให้ดวงจิตดวงนั้นได้มาจุติในเวลาที่เหมาะสม ในสถานการณ์ที่ประเทศชาติกำลังตกอยู่ในความมืดมน ต้องการผู้นำที่กล้าแกร่งเพื่อมาทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการกอบกู้เอกราช และนำพาบ้านเมืองไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้พยากรณ์ว่าพระนเรศวรจะเกิด แต่กฎแห่งกรรมที่พระองค์ทรงค้นพบต่างหากที่สร้างพระนเรศวรขึ้นมา การที่เราได้มีมหาราชผู้ยิ่งใหญ่อย่างสมเด็จพระนเรศวรจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลผลิตคือดอกผลอันงดงามของการบำเพ็ญบารมีที่ยาวนานของดวงจิตดวงนั้น ซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงวางไว้ทุกประการ นี่คือการถอดรหัสในความหมายที่ลึกซึ้งที่สุดค่ะ คือการมองทะลุจากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ไปเห็นถึงกฎแห่งความจริงทางธรรมะที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทุกสรรพสิ่ง ดังนั้นโดยสรุปแล้วการถอดรหัสคัมภีร์พุทธในเรื่องนี้จึงไม่ใช่การไปหาคำตอบแบบสำเร็จรูปว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในหน้าไหนบรรทัดไหน แต่คือการทำความเข้าใจในหลักการอันเป็นอมตะของพระพุทธศาสนาที่ว่าด้วยเรื่องกฎแห่งกรรม การเวียนว่ายตายเกิด และอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของการสั่งสมบารมี เรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงไม่ได้เป็นเพียงหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจ แต่มันยังเป็นหลักฐานที่มีชีวิตที่ชี้ให้เราเห็นว่าทุกการกระทำของเราในวันนี้ ทุกความคิดที่ดี ทุกความตั้งใจที่จะทำเพื่อส่วนรวม ทุกการเสียสละเล็กๆน้อยๆที่เราทำลงไป มันไม่เคยสูญเปล่ากรรมดีเหล่านั้นกำลังถูกสั่งสม บันทึกไว้ในกระแสจิตของเรา รอวันที่จะส่งผล อาจจะในชาตินี้ หรือในชาติภพต่อๆไป เหมือนดั่งที่ดวงจิตของพระนเรศวรได้สั่งสมบารมีมาอย่างยาวนาน จนในที่สุดก็ได้มาเปล่งประกาย สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ให้กับแผ่นดินของเรา หวังว่าการถอดรหัสในวันนี้จะทำให้ทุกท่านได้มุมมองใหม่ๆ และได้เห็นความเชื่อมโยงอันน่าอัศจรรย์ ระหว่างประวัติศาสตร์ของชาติ กับหลักธรรมอันลึกซึ้งของพระพุทธศาสนานะคะ เพราะแท้จริงแล้ว ทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องเดียวกัน นั่นคือเรื่องของกรรมและผลของกรรมเท่านั้นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ